สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่องการสรัญญานะคะอ้อหายไปนานค่ะ ไม่ต้องตกใจว่าหายไปไหน เพราะว่าอย่างที่บอกมันหมด passion จริงๆเอ่อยูทูบเบอร์หลายๆคนก็จะรู้สึกแบบเดียวกันนะคะ ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าหมด passion แต่ไม่เป็นไรค่ะ สัญญาว่าเดี๋ยวจะหา passion หรือว่า inspiration ที่เอ่อเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองนั่นแหละได้ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจการด้วยแล้วกันนะคะ <laughs> แอดมินก็รู้สึก fail เนาะอ่ะไม่เป็นไรค่ะหลายๆคนนะคะ ก็จะได้เห็นข่าวว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอย่างมากเลยนะคะ แล้วพอพอเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้หลายๆคนก็จะหันผิดนะคะ หรือบางทีก็ไม่ได้หันผิดหรอก เห็นโฆษณาขึ้นมาทันทีว่ากู้ได้กู้ง่ายกู้สบายมากก็เลยกู้ไปสุดท้ายดอกท่วมต้นต้นท่วมดอกแล้วสุดท้ายก็ส่งไม่ไหวนะคะ เกิดเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์มากขึ้นมากมายว่าจะเป็นคิดสั้นหรือว่ากลายเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่า แอปพลิเคชันที่ให้กู้จริงๆเนี่ย ที่ถูกกฎหมายเนี่ยมันมีไม่กี่แอปพลิเคชันหรอกค่ะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ รู้อยู่แล้วแหละแอดมินรู้อยู่แล้วว่าทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่ามันมีแอปนั่นแอปนี่มากมาย แต่ว่าวันนี้จะมาย้ำให้สำหรับคนที่เขา ยังรู้สึกว่า เอ้ย ที่มันยังมีอยู่หน้าบนเอ่อบน YouTube ทั่วไปเนี่ย มันกู้ได้จริงไหม บางอันก็อันตรายนะคะ แต่มีวันนี้เรามีสินเชื่อห้าตัวหลักๆที่สามารถกู้ได้ตัวเองแล้วก็ไม่ใช้บางตัวไม่ได้ใช้เอกสารอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าอันดับหนึ่งที่แอดนะคะ ที่แอดเนี่ยยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยทำไมถึงกู้ง่ายกู้อะไรได้แบบ ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามาจัดอันดับกันดีกว่าค่ะว่าอันดับหนึ่งคืออะไรไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับหนึ่งเลยค่ะสำหรับแอดนะสำหรับแอดนะแอดว่าอันดับหนึ่งก็คือ Phoenix ค่ะว้าว Phoenix นะคะเป็นของ อ่า เอส ซี บี Abacus นะคะก็เป็นอันเดียวกับธนาคาร เอส ซี บี นั่นแหละหรือว่าไทยพาณิชย์นั่นแหละเป็นแอปพลิเคชันอ่า Nano Finance นะคะที่เป็นถือว่าเป็นแอปแรกๆเลยก็ว่าได้ค่ะก็กู้ง่ายมากใครที่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารไทยพาณิชย์อยู่แล้วเนี่ยยิ่งง่ายเข้าไปกันใหญ่นะคะที่สำคัญนะคะเอกสารก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายก็เตรียมอัปโหลด statement นะคะ ไว้ใน อีเมลของเราแล้วเก็บมาในเป็นไฟล์โทรศัพท์ไว้เผื่อจะต้องอัปเดตนะคะเท่านั้นเลยแค่อัปเดตเอกสารเท่านั้นเลยที่เหลือนะคะกู้ง่ายแถมวงเงินก็ แรกๆก็ไต่ระดับเข้าไปเนาะว่าถ้าเกิดเรามีการผ่อนตรงผ่อนดีชำระดีก็ได้เพิ่มไปเรื่อยๆและดอกเบี้ยก็เป็นไปตามกฎหมายกำหนดที่สำคัญนะคะถูกกฎหมายและการใช้งานเหมือนบัตรเครดิตไม่จำเป็นต้องไปสมัครบัตรเครดิตให้มันยุ่งยากสมัยก่อนนี่บัตรเครดิตเนี่ยโอ้กว่าจะสมัครได้ต้องเป็นพนักงานประจำต้องมีสลิปเงินเดือน statement ทุกอย่างแต่ตอนนี้แอปพลิเคชัน Phoenix ก็การทำงานคล้ายๆกันค่ะเรามีการผ่อนชำระเรื่อยๆหรือว่าจ่ายโปะปิดหมดทั้งหมดก็จะสามารถวงเงินก็จะกลับเข้าไปสู่ หน้าบัญชีเราเหมือนเดิม และสามารถถอนออกมาใช้ได้เหมือนเดิม การทำงานเหมือนบัตรเครดิต และก็บัตรกดเงินสดค่ะ ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ อันดับหนึ่งสำหรับแอดเลยนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยถือว่าอยู่ในกฎหมายกำหนดเลยไม่ได้แพงและที่สำคัญนะคะ จ่ายขั้นต่ำได้ด้วย จ่ายตามใจยอดหรือว่าตามใจฉันได้ด้วยที่สำคัญจ่ายปิดได้ด้วย จ่ายปิดก็ได้เพิ่มวงเงิน และแถมวงเงินน่ะหลายๆคนชอบถามว่าแอดปิดไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถกลับไปกดได้ไหมได้ ตัวเองมันเหมือนบัตรเครดิตนะ มาถึงอันดับที่สองค่ะ นั่นก็คือ Money Thunder ค่ะ หรือว่าเงิน Thunder เก่านั่นเองนะคะ เขาเปลี่ยนรูปแบบโฉมใหม่ค่ะมาเป็น Money Thunder นะคะ รวดเร็วปานสายฟ้าค่ะ ถามว่าทำไมถึงเป็นอันดับสอง เพราะว่ายังมีเอ่อ หลายๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็คนใกล้ตัวยังพูดว่าสมัครครั้งแรกเนี่ยไม่ค่อยจะผ่าน ครั้งที่สองที่สามผ่าน แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าทั้ง Phoenix ทั้งเงิน Thunder เนี่ย Money Thunder เนี่ยเขาเป็นของ เอส ซี บี ทั้งหมดนะคะ ของธนาคารไทยพาณิชย์เหมือนกัน แล้วก็ กู้บนแอปพลิเคชันเหมือนกันนะคะ ใช้ statement เหมือนกัน แล้วก็ต้องมีบัญชีของไทยพาณิชย์ไหม ถ้ามีก็ดีค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็สมัครได้ค่ะ ถ้ามีก็จะดีคือมันง่ายในการเออเวลาเราจ่ายเงินคืนหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เราก็สแกนบาร์โค้ดเวลาจ่ายคืนเหมือนกันนะคะ การทำงานเหมือนกันค่ะ คล้ายบัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสด เหมือนกันเลยเขาจะมีวงเงินให้ค่ะ พอมีวงเงินให้ปั๊บเราก็ใช้ตาม ใช้ขั้นต่ำใช้โปะปิดหรือว่าจ่ายเอ่อจ่ายตามใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องไม่ต่ำกว่าขั้นต่ำที่เขาระบุไว้นะ ก็สมัครง่ายค่ะ แค่ statement ธนาคาร หก เดือนเท่านั้นเอง ก็สมัครได้อาจจะได้วงเงินไต่ระดับไปนะคะ แล้วก็สามารถ ใช้จ่ายหมุนเวียนได้ดอกเบี้ยก็ถูกที่สำคัญนะคะ ก็อยู่ภายใต้ของกฎหมายกำหนดด้วยนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถามว่าเช็คเครดิตบูโรไหมก็มีบ้างนะคะ บางคนเขาก็มีติดเครดิตบูโรบ้าง แต่บางคนก็สมัครผ่านยังไงก็ต้องลองดูกันนะคะสำหรับอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นของธนาคาร เอส ซี บี เดี๋ยวเรามาดูอันดับสามกันดีกว่าค่ะว่าอะไรที่กู้ง่ายและถูกกฎหมายอีกไปดูกันค่ะ มาถึงอันดับที่สามกันค่ะ ก็ไม่ต่างจาก เอส ซี บี เหมือนเดิมนะคะ เป็นอัพเงินทันใจค่ะ อัพเงินทันใจเนี่ยต้องบอกก่อนว่าใครที่มีธนาคาร มีเงินฝากธนาคารบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า เอส ซี บี นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด เอส ซี บี Easy ตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป หมายความว่าเปิดบัญชีตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป จะได้รับคำเชิญอัพเงินด่วนทันใจอยู่ในนี้แหละ ก็สามารถกดสมัครได้ง่ายมาก เอกสารไม่ใช้เลยค่ะ เพราะทุกอย่างดึงมาจาก เอ่อ เอส ซี บี Easy หมดเลยค่ะ มาจาก อ่า เขาเรียกว่าอะไร บัญชีของเราหมดเลย ก็จะได้ขั้นต่ำอยู่ประมาณ อ่า ไม่ ไม่มากค่ะ แล้วก็จ่ายขึ้นเหมือนเดิมค่ะ ก็สามารถกดมาใช้ได้เหมือนเดิม เป็นเหมือนบัตรเครดิตนะคะ เหมือนบัตรเครดิตเลยค่ะ แล้วก็ดอกเบี้ยก็มาตรฐานทั่วไปของธนาคารไทย เอ่อ ของธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดไว้อยู่แล้วเนาะ และที่สำคัญเป็นของไทยพาณิชย์อีกแล้ว อีกแล้วนะคะ ก็สมัครง่ายไหม ง่ายมาก แอดบอกว่า สาม ตัวที่แอดแนะนำเนี่ย แอดเคยสมัครหมดแล้ว แล้วก็สมัครง่ายหมดเลย ทุกอย่างถ้าเกิดเราไม่ฉุกเฉินไม่ต้องกดใช้ ไม่เสียตังค์ไม่อะไรทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดเราฉุกเฉินก็กดเหมือนบัตรเครดิต เหมือนบัตรกดเงินสดทั่วไปค่ะ เอามาใช้ พอใช้เสร็จ เอ่อ ครบดีลเราก็จ่ายเต็มไปเลยค่ะ เท่าที่เรากดมานั่นแหละ มันก็จะเป็นวงเงินให้เราไว้อย่างนั้น ยามเราฉุกเฉินจริงๆนะ อยากจะบอกแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่ฉุกเฉิน อย่าอย่าเพราะว่ามันจะดอกเบี้ยรวมๆกันแล้วมันก็เยอะอยู่เนาะหลายๆตัวถ้าเกิดกดทั้งหมดซะทุกตัวน่ะก็เหมือนเป็นหนี้บัตรเครดิตทุกใบค่ะแต่ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องง้อบัตรเครดิตละ ถามว่าดอกเบี้ยเท่ากันไหมเท่ากันค่ะที่สำคัญก็คือกู้ง่ายกว่าแต่อาจจะได้วงเงินต่ำก่อนนะคะไม่เป็นไรเนาะค่อยขยับปรับวงเงินไปเรื่อยๆค่ะสามตัวของ เอส ซี บี นะคะเข้าวินมาหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่กันบ้างค่ะ อันดับที่สี่ได้แก่ <laughs> เมืองไทยแคปิตอลนั่นเอง รัวๆเลยรัวๆเลยเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นคลื่นใต้น้ำที่มาแรงสุดๆตอนแรกเนี่ยเขาจะมีแค่จำนำทะเบียนรถนะคะแล้วก็ใครที่มีเล่มรถเนี่ยเขาก็จะให้จำนำทะเบียนเล่มรถแล้วก็ที่ดินแต่ตอนนี้เขาผุดโปรเจกต์มานานมากแล้วสำหรับเงิน สินเชื่อส่วนบุคคลเมื่อก่อนก็จะแต่ละสาขาต่างกันที่หลายๆคนก็จะมาโจมตีกันว่าอ้าวสาขานี้ใช้บิลไฟฟ้าสาขานั้นไม่ใช้มันก็แล้วแต่อย่างที่แอดเคยอธิบายไปในคลิปของเมืองไทยแคปิตอลในหลายๆอันนะนะเพราะว่าบางสาขาเขาถูกโกงเขาก็เลยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่าใช้ไม่ใช้อะไรยังไงก็แล้วแต่สาขาที่จะดำเนินกิจการของแต่ละสาขาให้ได้เงินกลับมาเยอะที่สุดค่ะต้องบอกก่อนว่ากู้ง่ายมากไปสาขาที่ใกล้คุณนะคะเป็นคุณจะต้องอยู่ที่อยู่ตรงนั้นแล้วคุณก็จะต้องเช่นอยู่อำเภอไหนตัวไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็ไปของเขาเขาจะได้รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็เอกสารเนี่ยใช้ไม่เยอะเลยสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านถ้าเกิดมีงานประจำก็อาจจะใช้ บัตรพนักงานหรือว่า statement หรืออะไรแต่ที่หลักๆก็คืออาชีพอิสระไม่ต้องใช้เลยค่ะใช้แค่สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็อยู่ในพื้นที่นั้นพื้นที่ที่เขาอยู่ณตรงจุดนั้นเช่นอยู่อำเภอเนี้ยแล้วบ้านคุณก็อยู่อำเภอนั้นอยู่ในบริเวณใกล้เคียงอย่างนั้นนะเขาก็จะดูง่ายค่ะใช้สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ statement ย้อนหลังเท่านั้นเลยเขาก็จะให้ขั้นแรกมา ห้าพัน บาทพอได้มา ห้าพัน บาทแล้วปั๊บอ่าอย่าคิดว่ามันน้อยก็ถือว่าทำเครดิตให้มันดีๆไปเรื่อยๆแล้วก็ลงแอปพลิเคชันของธนาของเมืองไทยแคปิตอลนะคะจากนั้นเราจ่ายคืนในแอปนั่นแหละพอคุณจ่ายไปสัก สองสาม งวดคุณเฮ้ย ฉันเดือดร้อนอะอยากใช้เงินสักพันสองพันอ่ะเราจ่ายไปงวดละห้าร้อยกว่าบาทสามงวดมันก็น่าจะน่าจะมีเงินให้กดได้นะสามารถปรับสัญญานะคะได้เองไม่ต้องไปสาขาและก็กดเอามาใช้เหมือนบัตรเครดิตนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปเพิ่มวงเงินต้องไปที่สาขานะอันนี้ต้องบอกแต่ถ้าเกิดจะเอาวงเงินที่เราจ่ายผ่อนไปแล้วเนี่ยเอาออกมาใช้ใหม่เนี่ยก็ใช้วิธีปรับวงเงินนะคะในแอปพลิเคชันของธนาของเมืองไทยแคปิตอลเขาเลยแต่คุณจะต้องเป็นไอ้นี่ก่อนนะต้องเป็นลูกค้าเขาก่อนเนาะ ขั้นตอนแรกต้องไปที่สาขาเลยยังไงก็ต้องไปที่สาขาจะบอกว่าความน่ารักของเมืองไทยแคปิตอลคืออะไร ก็คือเข้าใจรากหญ้านะคะและที่สำคัญนะ ที่สำคัญก็คือดอกเบี้ยถูกกว่าบรรดาทั้งหมดที่ว่ามาทั้งฟินิกซ์ทั้งเงินทันเดอร์ทุกอย่างเลยดอกเบี้ยถูกจริงๆหลักสิบเองนะโอ้อยากจะบอกว่าไป ลองเอ่อไปไปขอกู้เขาถึงที่ก่อนแล้วก็มาปรับวงเงินในแอปพลิเคชันนะคะจ่ายสักสามงวดก่อนนะไม่ใช่ว่าเดือนนึงปรับวงเงินมันก็ได้น้อยสิมันก็เสียดอกเรื่อยๆเนาะเออแต่มันก็ได้นะสมมติว่าจ่ายอ่างวดละห้าร้อยกว่าบาทเงี้ยแล้วเราเดือนหน้าเฮ้ยเราจ่ายไปอีก สามสี่ วันเราอยากจะเอาเงินออกมาใช้มันก็จะได้แค่เอามาใช้แค่สี่ร้อยกว่าบาทเองอะเนาะอยากจะให้แบบสัก สามสี่ งวดให้มันเป็นหลักพันแล้วค่อยปรับวงเงินใช้ได้เรื่อยๆแบบนี้ไม่มีปัญหานะใช้ถูกวิธีมีมีมีคุณนะคะใช้ผิดวิธีมีโทษเนาะก็บอกเลยว่าเป็นน้องใหม่ที่น่ารักมากๆสำหรับเมืองไทยแคปปิตอลค่ะ และอันดับสุดท้ายท้ายสุดต้องขอยกให้กับ Line BK <laughs> ทำไมแอดต้องหัวเราะเวลาที่พูด Line BK นะคะต้องบอกก่อนว่า Line BK เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่แรกๆเหมือนกันนะที่คุณแอด Line BK และสมัคร Line BK จะสามารถกู้ยืมเงินของ Line BK ได้แต่บอกก่อนเลยว่ายากกว่าบรรดา ทั้งหมดที่ว่ามาเลยค่ะได้คุยกับเขาเรียกว่าลูกเพจจะเรียกว่าลูกเพจไหมเราไม่ไม่ใช่ลูกเพจเนาะเขาเรียกว่าจะ เอฟ ซี ก็ไม่ใช่ไม่อยากให้ใช้คำว่าอุ้ยเป็น เอฟ ซี ขนาดนั้นเรียกว่าเป็นคนติดตามช่องเราแล้วก็ได้พูดคุยกันได้อ่านคอมเมนต์ได้ดูคอมเมนต์และได้พบปะพูดคุยกัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของแอดมินเท่าที่รู้มาก็คือยืมแทบไม่ได้กันสักคนเลยเนาะเพราะว่าเขาทำให้กู้ยืมง่ายจริงแต่คุณไม่ได้ให้เงินง่ายๆเลยอะเออคุณต้องเป็นพนักงานประจำนะแรกๆออกมาพนักงานประจำต้องมีสลิปเงินเดือนต้องมี statement นะคุณต้องไม่เป็นหนี้เครดิตบูโรนะโอ้โหยากเลยแล้วก็พอหลังๆมาอ่ะโอเคให้อาชีพอิสระได้ก็ขอขอใช้ statement ทั้งหมดเจ็ดเดือนอืมก็ยังไม่ผ่านขอใช้ทุกอย่างแล้วก็ยังไม่ผ่านคือทุกอย่างเราใช้การพิจารณาที่แบบสามวันอย่างเงี้ยสามวันห้าวันไม่รวมวันหยุดแล้วก็ส่วนแอปพลิเคชันทั้งหมดที่พาว่ามาเนี่ยเขาแค่สิบนาทีสิบห้านาทีเขาก็ให้แล้วแต่ Line BK เนี่ยไม่เลยยากมากบางคนรอเป็นห้าวันขอเอกสารเพิ่มอีกต่างหากขอเอกสารอัปโหลดเข้าไปแล้วไม่ผ่านอีกอย่างเงี้ยใช้เวลาบางคนรอเป็นเจ็ดวันแปดวันเก้าวันเลยก็มีค่ะยังไงแล้วก็คุณทำแอปพลิเคชันมาแล้วเนี่ยคุณก็ทำให้มันกู้ง่ายหน่อยอาจจะไม่ต้องปล่อยวงเงินเยอะก็ได้คุณค่อยๆปล่อยไปก็ได้ เนาะดูคนที่แบบอ่ะคุณจะบอกว่าไม่ติดเครดิตบูโรถึงจะกู้ได้เอาก็ได้มันก็ยังดีแต่นี่คุณเล่นแบบบางคนไม่ติดเครดิตบูโรบางคนเอ่อเข้าหลักเกณฑ์คุณหมดแล้วแต่ก็ไม่ผ่านเลยไม่รู้เหมือนกันว่าการพิจารณาของ Line BK ของธนาคารกสิกรเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะเพราะว่ายากมากที่จะผ่านเนาะยากจริงๆยากจริงๆ ใครที่ผ่านเนี่ยถือว่าคุณแบบหืมเจ๋งมากอะเอาเป็นว่าใครรู้สึกยังไงกับเหมือนรู้สึกเหมือนที่แอดไหมเหมือนที่แอดมินว่าไหมก็ลองคุยกันลองมาให้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะแล้วก็สอบถามได้เดี๋ยวถ้าใครมีอะไรสอบถามแล้วก็แอดตอบได้แอดจะตอบให้นะคะเพราะบางข้อมูลแอดก็ต้องกลับไปถามที่ทางธนาคารเขาเช่นกันนะคะเพื่อจะได้คำตอบกลับมาบอกเพื่อนๆเนาะอย่างไรแล้วก็ ลองดูแล้วกันค่ะว่าอันไหนง่าย อันไหนยังไง แต่ทั้งหมด ห้า ตัวแอปพลิเคชันที่แอดมาแนะนำวันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ไว้ใจได้และถูกกฎหมายด้วยนะ อ่า ที่สำคัญที่กู้ง่ายด้วย มันยังมีแอปที่ถูกกฎหมายอีกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นของ True ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะมาต่อกันคลิปหน้า แต่ว่าคลิปถัดไปเนี่ย ขอไปช่วยคนที่ดอกเบี้ยบ้านของธอสบานกันก่อนแล้วกัน ว่าเนี่ยไม่ไหวแล้วดอกเบี้ยโดน หกจุดเก้า จะทำอย่างไรดี ผ่อนไปเท่าไหร่ก็เข้าต้น ไม่เข้าต้นสักบาท เข้าดอกชนิดที่แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย จะทำอย่างไรดี จะไปขอลดดอกก็ต้องจ่ายประกันอัคคีภัย ต้องจ่ายนู่นนี่นั่น จะทำอย่างไร เพราะว่าในยามเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยใครที่ผ่อนบ้านกับธอสรอคลิปหน้านะคะ คนฟังอาจจะไม่เยอะหรอก เพราะว่ามันก็เป็นประสบการณ์ตรงที่ได้ไปพูดคุยกับทางธอสเพราะว่ากำลังจะมีการ เอ่อ อยากจะลดดอกเบี้ยบ้านตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าสองหลังก็คืออยากให้ดอกเบี้ยมันถูกลงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้ข้อมูลมา จะได้เอามาแลกเปลี่ยนเป็นเพื่อนกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ดีใจมากๆที่ไม่ได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็กลับมามี passion กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เดี๋ยวเราสู้ไปด้วยกันนะ มีอะไรก็สอบถามเข้ามาให้กำลังใจแอดก็ได้ แอดจะได้มีกำลังใจในการทำเนาะ เออ เราก็ทำมาดั้งเดิมแล้ว ตอนนี้เราอาจจะแซะ เอ่อ เราอาจจะแพ้คนที่เขาแบบ เอ่อ ทันสมัยกว่าอะไรกว่านะ แต่ว่าแอดก็อยากให้แบบคนที่เขาแบบนั่งทำงานไปก็ได้ฟังแอดไป ไม่จำเป็นต้องมามองหน้าแอดหรอกอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ เข้าหน้าร้อนแล้วดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วฝากช่อง ฝากช่อง ฝากช่องอีการรีวิวไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ทาง Facebook ไว้ด้วยนะคะ การสรัญญาค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ดาโก้สตูดิโอโปรดักชั่น